นี่อ่านแล้วใช่ไหมนี่
ครับตอนนี้ก็การ อะไรวะ โอ้ย การแข่งขัน football football อะไรวะเขาเรียกอะไร ฟุตซอลปั๊บ ตอนนี้ทีมของสามเอฟบีได้เปิด ครับน้องบิ๊กนะครับเปิด เราดู ปุ๊บปุ๊บเอ่อทีมของสามเอฟบีเสื้อเสื้อน้ำเงินนะครับ ส่วนทีมอะไรวะ เอ่อ ทีมฝูงผึ้งนะครับฝูงผึ้งอะไรไม่รู้เสื้อสีฟ้า เราจะเห็นพี่บิวอยู่ตรงนั้นอะกรรมการครับกรรมการกรรมการ ครับก็จะเห็นเบอร์แปดนั่นคือน้องเปา เออเบอร์แปดคือน้องเปาและนี่คือน้องโจมนะครับ เบอร์สิบสี่คือน้องตอง อ๋อน้องบิ๊กเบอร์เจ็ด อันนั้นนะนายหัวเบอร์หนึ่ง โจมเบอร์สองเจอเบอร์สองเจอเบอร์สองมาแล้ว เออ อันนี้แข่งเป็นคู่สุดท้ายนะครับถ่ายตอนเวลาประมาณห้า เอ่อ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที แม่จ่ายกลับไปมามาขึ้นมาแล้วอุ้ยมาแล้วบุกแล้วครับปุ๊บแม่ นายหัวแล้วปัดได้นะครับ เขียนแขน
เฮ้ยมาวานวิดิเมมมันดูได้ไหม
ดูได้ มาครับ ออกข้างไปแล้วนะครับ นี่กองเชียร์ของเรากองเชียร์ โอ้ เสียดายครับน้องเปาเตี้ยไปนิดครับ แน่นะฟังดูว่ามีเพลงสร้างบรรยากาศด้วยครับฮิปฮอปฮิปฮอปสามชาติ แล้วแข่งขันเป็นคู่สุดท้ายนะครับ อ่าซูมระยะนี้พอเห็นนะครับ กระโดดทำไมเนี่ย อย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ด
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเข้าถึงนี่จบแล้วนะ
และประธานนักเรียนก็เก็บเก้าอี้ด้วยนะครับ มาแล้วครับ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 จ่ายไปแล้วครับจ่ายไปแล้วครับ แม่ออกข้างแล้วก่อน
ไอ้เต้มี มีขาตั้งเย็นหรือแกงเลยเต้
ฮะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาเลี้ยงขึ้นไปแล้วครับเลี้ยงขึ้นไปแล้วเบอร์เจ็ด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 แม่
โอ้
เบอร์เจ็ดเก๊ครับมันเก๊ครับมันเก๊ครับ
เหลือนิดเดียวเอง
สี่นาที เสมอก็ได้เออเสมอก็ได้
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับยังไม่มีใครยิงได้ปุ๊บบุกขึ้นไปแล้วครับ นี่ผมเพิ่งบุกขึ้นไปแล้วแม่นายหัวเราจับได้แล้วครับนายประตูมือกลางจริงแม่ส่งแม่นายประตูครับเล่นกันสองคนนะครับ มาตอนนี้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วตอนนี้ เรากำลังโดนบุกอยู่นะครับ ออกข้างแล้วก่อน เรากำลังตะลุมบอลแล้วก็ฟาวไปนะครับ ใครฟาวเอ่ยใครฟาวเอ่ย เราได้ฟาวนะครับ ปุ๊บนี่ ไอ้กรรมการอีกแล้วนะครับ แม่ แล้วช่างมัน ไม่เป็นไรใจเย็นอีกแล้วนะครับแม่ สองทีแล้วสองทีแล้ว โอ้นึกว่าจะเข้าไปแล้วนายประตูเรา เลี้ยงไปแล้วเลี้ยงไปแล้วแม่โดนสกัดไว้ได้แล้วก่อน ลีลาลีลา นวดเลย อ่าน้องบิ๊กเอาฟาวอะไรอะ ปุ๊บมาน้องตองเข้าบอลนะครับ
หลังมัด
ออกข้างเฮ้ยออกหลัง
มันยังไม่ได้จับบอลเลยนะครับตอนนี้ <laughs> มันได้จับบอลทีเดียวอยู่เลยนะครับ
ใครใครอะ
ไอเป่า
รู้สึกว่าจะโดนเบอร์สิบเอ็ดประกบนะครับน้องเปาเบอร์แปด
เบอร์
เฮ้ยโอ้ย แม่สุดยอดสุดยอด
เบอร์ซื้อมาแล้วเบอร์ซื้อ มาเบอร์ซื้อ
เฮ้ยเฮีย นะ นายประตูเราค่อนข้างแบบดวงดีแล้วก็มือกาวด้วยนะครับ
เออดวงดี
คือไม่เก่งอย่างเดียวไม่พอคือมึงต้องมีดวงด้วย
เป็นดวงดี
ไอ้พี่ก็จะตีบอลคนเดียว ไอ้เต้มัน ไอ้เต้ ไข่ปลา
ฝากก่อน
ไข่ปลาวะ ไข่ปลาวะ
ไม่รู้ครับแม่แล้วก็เปิดไปไหนไม่รู้ฝากก่อนนี้ ทีมเขาทีมทีมเขาฟาว
ใครได้ใบเหลืองอะแต่เดียวอะ
มีฟาว
ตอนนี้คุณมิกยังต้องใช้ความคิดอยู่ คุณเปาส่งซิกแต่คุณมิก ไม่ให้นะประตูคุบไปอย่างได้ให้
เป็นดวงเป็นดวง
อะไรมิก อะไรมันมาทำไมอะ มาบังกล้องมาบังกล้อง
ไม่สมควรจะได้ไปเหลืองกันนะที
แล้วคุณคุณดูเบอร์เจ็ดดีเลย
โอ้ยเดี๋ยวตรงนั้นนี่มันยิงว่ะ
แม่ นายประตูเราแบบ ค่อนข้างเหนียวครับ ฟาวอีกแล้วนะครับ เออทีมฝูงผึ้งฟาวไปสามครั้งแล้ว
ตรงนี้แหละ เดี๋ยวกรีดใส่
อะไร
จะกรีดใส่กล้องให้กล้อง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า นี่ตอนนี้ทีมเราได้ฟรีคิก
เยอะแบบนั้นเนี่ยยิงได้ไหมเนี่ย
ใครจะเป็นคนเตะยืนกันสามคนคือเบอร์สิบสี่ไม่เตะแน่ๆครับเบอร์เจ็ดครับ ตอนนี้ยิงเข้าไปแล้วครับด้วยผลงานของเบอร์เจ็ดนะครับ แม่เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดสุดยอดจริง ออกกล้องครับออกกล้องครับแม่ สัญญาณบอกหมดเวลานะครับครึ่งแรก โอ้ยเมกเมกสุดยอดเลยลูกตะกี้คิดไงเมก สุโก้ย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 
คุณรู้สึกยังไงที่ได้ยิงครับ
อ่า